จังหวัดเพชรบุรีเปิดฤดูกาลล่าปลาบึกกลางเขื่อนแก่งกระจานสร้างรายได้ให้ชาวบ้านในพื้นที่เสริมสร้างความเข้มแข็งของคนในชุมชน นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยนายอำเภอแก่งกระจานหัวหน้าส่วนราชการและหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดเขื่อนแก่งกระจานและเจ้าหน้าที่ลงเรือตรวจการบริเวณจุดชาวประมงพื้นบ้านจับปลาบึกกลางกลางเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวว่าเขื่อนแก่งกระจานนอกจากจะทำประโยชน์ทางด้านการเกษตรยังสร้างอาชีพประมงน้ำจืดให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยกรมชลประทานได้ร่วมกับกรมประมงนำพันธุ์ปลาบึกจากจังหวัดเชียงรายมาปล่อยไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะให้เติบโตร่วมกับสัตว์น้ำชนิดต่างๆสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่รอบเขื่อนโดยมีการจัดตั้งกลุ่มในชุมชนเพื่ออนุรักษ์โดยวิธีการจับหนึ่งตัวต้องปล่อยคืนห้าสิบตัวและแบ่งเงินรายได้จากการจับปลาค่ะเข้ากองทุนซึ่งปีนี้ฤดูกาลล่าปลาบึกได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจะไปถึงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะโดยให้จัดได้เพียง ห้าสิบ ตัวเท่านั้นแล้วแต่ว่าจะครบเงื่อนไขใดก่อนถึงจะปิดฤดูกาลในทันทีซึ่งล่าสุดตัวที่จับได้เป็นตัวที่ สามสิบสาม ค่ะโดยจะมีแพปลามาประมูลราคาที่ยกทั้งตัวนะคะราคาปลาตายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทราคาปลาเป็นอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนราคาขายปลีกค่ะกิโลกรัมละสองร้อยบาทโดยทุกวันที่ เก้า เมษายนของทุกปีก็จะมีการทำบุญให้ปลาบึกอีกด้วยค่ะ